สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC พ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักของอีหล่าน้อย อีหล่าน้อยของเฮานะครับเนาะ <coughs> อันดับแรกเลยครับผม ต้องปรบมือ แบบน่าประทับใจยิ่งนักครับ <coughs> สำหรับครูหมอนอิง สำหรับ FC สำหรับ FC พลังเงียบของน้อง กับทุกๆคนที่คอยดูแลน้องนะครับเนาะ ปลื้มใจเป็นอย่างมาก จากนี้ไปแอดมินเพจของน้องอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นพี่หมอนอิงนะครับเนาะ เป็นพี่หมอนอิงครับ เป็นไผไปบ่ได้ คนติดตาม ผู้ดูแล ผู้คอยเป็นเกราะกำบังทุกสิ่งทุกอย่างให้กับน้อง ถึงน้องสิบ่ได้ออกมาเว้ามาหยังเอง น้องก็รู้อยู่แล้ว จริงๆ น้องบ่ต้องเว้าเลยก็ได้ เพราะว่ามีพ่อๆ แม่ๆ FC เพจทั้งหลายที่คอยดูแล ที่คอยปลื้มปิติกับน้อง คอยดูแลน้องอยู่แล้วครับผม พ่อโจเพิ่นก็ฮู้ดีนะครับ พ่อโจเพิ่นก็ฮู้ดีตลอดเวลา แค่ว่ารอเวลาซื่อๆ ก็ถืกพานยักษ์ไปหลายเติบอยู่ สำหรับผู้ใดที่มีอคติกับน้อง บอสเพิ่นก็สวดพานยักษ์ให้ฟังอยู่หลายเติบมั้ง นะครับ เป็นแบบนี้แหละ ครูหมอนอิงน่ะ ตั้งแต่ยกกระเป๋าเข้ามาในบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับเด้อ
ถ้าเรารู้จักว่าตอนเนี้ย
จริงๆ ครูหมอนอิงก็
เรา
เพิ่นก็มาทีหลัง
เฮาได้อยู่ดีสบายขึ้น
นพภูผาอยู่หรอก นพภูผาก็เบิ่งก่อน แต่ว่าครูหมอนอิงน่ะ เพิ่นก็ได้สิทธิ์ได้หลายอย่าง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นทั้งครูบาอาจารย์นำ แล้วก็เป็นทั้งที่บอสกับซ้อเป็นคนเลือกเข้ามานะครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดงานได้ดีตลอดเวลา บ่มีที่ติเลยครับผม ยกย่องประทับใจมากสำหรับครูหมอนอิงที่ดูแลน้อง ที่ดูแลน้องมาตั้งแต่ต้นจนเท่าซุมื้อนี้ ก็ยังบ่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
เราโชคดีแค่ไหน
เป็นคนเว้าตรงๆ เป็นคนเว้าบ่อ้อมค้อม ผิดคือผิด ถูกคือถูกนะครับเนาะ ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิเวทีใด ตามไปถึงใด ครูหมอนอิงนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดแฮง
เฮาอยู่นำน้อง เฮามีความสุขแล้ว
นพภูผาก็ดีใจกับน้อง
พ่อแม่เฮาก็สบาย
ดีใจกับครูหมอนอิง
เฮาก็เริ่มปลดหนี้
ที่ได้อยู่เคียงข้างกันตลอดเวลา
แบบ แล้วเรามีคนรู้จักมากขึ้น
โดยการที่
มีคนรัก
ความไว้ใจของบอส
เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตมาก
กับซ้อ ให้ความไว้ใจเพิ่นเนาะครับเนาะ
คือมันดีมากๆ แล้ว เฮาต้อง
เป็นหยังที่ประทับใจมากครับ
มีความสุขกับสิ่งพวกนี้
แอดมินเพจคนต่อไปก็คือครูหมอนอิงครับผม
อย่าไปคิดหลายว่า
สุดยอดผมได้ฟังมาแล้ว
มาอยู่นำ
ได้เบิ่งมาแล้วหลายๆ คลิป
ต้องได้จับเงินล้าน บ่แม่น
ทุกคนก็ลงความเห็น
ชีวิตเฮา
เป็นแบบเดียวกัน
คือบุญไผบุญมันดี บ่แม่นว่า
เพจใหญ่ๆ ที่เพิ่นไล่ติดตามมา ที่เป็นพลังเงียบ เพิ่นก็คอยดูแล
30 รวม 2 ห้อง 1
มาตลอดเวลานะครับเนาะ
ความดี
สุดยอด
ผู้ใดเฮ็ดบุญไว้หลายก็
บางช่วงบางตอนครูหมอนอิงเพิ่นก็สิเว้าไว้นะครับ
คิดดีทำดี
เต็งหน้าไหลฝนตก คุณไปกลับบ้านไป
ฟังเบิ่งเด้อ ฟังเบิ่ง แอดก็สิเว้าไปเรื่อยๆ
ฝนตกเลย
เพราะว่าเป็นอิหยังที่ประทับใจมาก
ไม่หลายๆ คน ทุกคน เรา
คือสิโล่ง คือสิโล่งกันหลายเนาะครับเนาะ คือสิโล่งกันแล้วตอนนี้ ต่อไปก็สิอาจสิบ่มีหยังแล้วครับ ต่างคนต่างอยู่ บ่ต้องมาคอยแซะมาคอยหยังกัน มันบ่แม่นแนว องค์กรก็คือองค์กร องค์กรเฮาต้องรักองค์กร ได้อยู่ดีมีสุข ได้อยู่กินย้อนไผ บ่ต้องไปเว้าถึงไผ จั่งตัวแอดเองนะครับ มีคนติดตามเป็น 500 600 คนเพราะไผ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อนจ้ะ
เพราะน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นให้โอกาส
บ้านเลขที่
มี FC เพิ่นมาติดตามเฮา
บ่ได้ใบ้หวยเด้อพี่น้อง แค่บอกเป็นแนวทาง
ตามข่าว ตามข่าวของอีหล่าน้อย คอยนำเสนอในทางที่ดี ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ดู ได้เบิ่ง ได้แยง เบิ่งแบบมีความสุขนะครับเนาะ ได้ดีย้อนไผ มีคนฮู้จัก มีชื่อเสียง
คิดดีทำดีแล้ว
ย้อนผู้ใด ถ้าบ่แม่นย้อนอีหล่าน้อย มีแต่ FC อีหล่าน้อยนะครับ ผมว่าได้เลย 99.9 เปอร์เซ็นต์ เป็น FC ที่เฮาฮักเฮาแพงกัน เพิ่นถึงเข้ามากดติดตามให้ ถึงมีตัวตน ณ ขณะนี้ อีกหลายๆ คนที่ผมว่ามาแบบนี้ก็คือกัน มีตัวตนย้อนไผ มีตัวตนย้อนน้องอุ๋งอิ๋ง อีหล่าน้อยของเฮา ทุกคนถึงมีตัวตน ผมถึงมีตัวตน บ่ซั้นมันก็อยู่หนึ่งคน สองคน 2-3 ปี 2-3 ปีจั่งซี้ ลองมาเฮ็ดคลิปของอีหล่า เห็นบ่ มันขึ้นพรวดพรวดพรวด เพราะหยัง เพราะว่าเฮาฮัก เฮาศรัทธาในบารมีของเพิ่น บารมีน้องแข็งกล้ามาก ผู้ใดอย่าไปยุ่ง อย่าไปแตะกันแล้วกัน อย่าไปออกนอกลู่นอกทางกันแล้วกัน เชื่อผมครับพี่น้อง แน่นอน นพภูผา Channel นี่คนหนึ่ง มีตัวตนซุมื้อ มีคนติดตามซุมื้อ เพราะอีหล่าน้อย เพราะอีหล่าน้อย เฮายืนหนึ่ง เฮายืนหนึ่งกับอีหล่าน้อย อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ผมสิบอกได้เลย ทุกคนส่วนมาก ส่วนมากส่วนใหญ่ ได้มีตัวตน ได้มีเงิน มีทอง บ่ได้หลายคือจั่งครูหมอนอิงว่า บ่ได้เป็นแสนเป็นล้าน แต่ก็มีความสุข มีความสุขสำหรับสิ่งที่ผ่านๆ มา เพิ่นก็ได้อยู่ใกล้น้อง เพิ่นดูแลน้อง ซ้อเป็นคนที่ให้ความไว้วางใจ ก็เลยให้ครูหมอนอิงคอยดูแลมาตั้งแต่นั้นจนเท่ามื้อนี้ แม่นบ่พี่น้อง เว้าคือผมว่าบ่ ว่าคือผมเว้าบ่ นะครับ นั่นแหละ ทุกคนมีตัวตนก็เพราะหยัง เพราะว่ามีได้กิน ได้เงิน ได้รายได้จากยูทูบ จากโน่นจากนั่นจากนี่แน่ เอฟซีเพิ่น บางทีเพิ่นก็สงสาร เพิ่นก็ให้เป็นมาลัยมา บ่มีมาลัยทิพย์ ผมสิบอกไว้เลย บ่มีมาลัยทิพย์ มีแต่มาลัยของแท้จากพ่อๆ แม่ๆ ที่ผมเว้ามาลัยทิพย์นั่นคือมาลัยของพ่อๆ แม่ๆ <coughs> ทุกคนก็เห็นอยู่แล้ว ส่วนมากเขาสิเห็นอยู่แล้ว บ่มีปัญหา นี่แหละครับ ยินดีครับ ยินดีกับครูหมอนอิงบักอย่างมากเลยแหละ บ่ต้องให้มีผู้ใดเป็น เพราะว่าทุกคนน่ะเพิ่นก็มีหน้าที่ของเพิ่นอยู่แล้ว แอดมินเพจผู้นี้ ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง คอยเบิ่งโลดครับ เชื่อได้จั่งซั้น เห็นอีหล่าน้อยบ่ อีหล่าน้อยก็บ่ได้ออกมาตอบโต้อีหยัง เอฟซี พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นเป็นคนจัดการ สุดท้ายบอสเพิ่นก็โอเค เพิ่นเข้าใจ เพิ่นฮู้ บ่แม่นเพิ่นบ่ฮู้เด้พี่น้อง เพิ่นฮู้ครับ เพิ่นฮู้ ฮู้ตลอดเวลานั่นแหละ แต่ว่าจังหวะแค่นั้นเอง สุดท้ายมันก็ได้ลงล็อกพอดีครับผม หมาหงอยไปเลยบางคน <laughs> เว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ที่เข้ามาเบิ่งนะครับเด้อผม ฝากกดติดตามนะครับ ครับ ผมนพภูผา Channel สวัสดีครับ